สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ INTV News วันนี้นะครับยังเกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์การส่งออกนะครับของบ้านเรานะครับซึ่งปีนี้ก็มีหลายๆนะครับสัญญาณก็เริ่มส่อว่าจะน่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศในสหรัฐอเมริกาก็ดีหรือของญี่ปุ่นนะครับแม้กระทั่งจีนก็มีการเติบโตอย่างชนิดที่เหนือความคาดหมายนะครับวันนี้ก็ยัง ร่วมสนทนากันกับท่านรองนะครับอัมพวันพิชาลัยนะครับรองอธิบดีนะครับกรมการค้าระหว่างประเทศนะครับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับอันนี้ต้องขอเรียนทำความเข้าใจคุณผู้ชมนิดนึงจริงๆก็คือกรมส่งเสริมการส่งออกนะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับชื่อนี้นะครับแต่นะครับในช่วงนี้นะครับทางกรมก็มีการเปลี่ยนชื่อเพื่อให้ฟังดูแล้วนะครับ มีความเข้าใจชัดเจนขึ้นนะครับก็คือกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับวันนี้ท่านรองอัมพวันนะครับยังอยู่กับผมนะครับต้องขอแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ขอคุยกับท่านรองต่อเป็นอีกวันหนึ่งนะครับเนื่องจากวันที่ผ่านมาเราก็คุยไปได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ครอบคลุมในเนื้อหาเท่าที่ควรนะครับตรงนี้ก็เลยอยากเรียนท่านรองว่าอยากให้ช่วยขยายความต่อนะครับเรื่องของคำว่าการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
บทบาทจริงๆนะครับมันมีมากมายนะครับแต่ว่าอยากให้ท่านช่วยอธิบายแบบย่อๆสักนิดหนึ่งให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าตอนนี้กรมมีบทบาทหน้าที่สำคัญอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ กรมส่งเสริม กรม ชื่อเดิมนะคะคือกรมส่งเสริมการส่งออก
กรมส่งเสริมการส่งออก ครับ
หรือ Department of Export Promotion
ครับ
นะคะในตัวของมันเองก็จะบอกชัดเจนว่าเราส่งเสริมการส่งออก แต่สถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลงไปนะคะการค้ากับการลงทุนและการนำเข้ามันเชื่อมโยงต่อกันอย่างใกล้ชิดมาก
ครับ ครับ
เราจะส่งออกเราผลิตสินค้าในประเทศอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องนำเข้า เพราะฉะนั้นบทบาทภารกิจของกรมจริงๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปนานแล้วนะคะ
ครับ
ทางรัฐบาลท่าน รัฐมนตรีก็เลย มีดำริให้เปลี่ยน ชื่อกรมให้สะท้อนกับข้อเท็จจริง เราก็เลยเปลี่ยน
ครับ
จากกรมส่งเสริมการส่งออกมาเป็นกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ครับ
การค้าก็คือการนำเข้าและส่งออก
ครับ
นะคะ แต่การบทบาทของกรมจากเดิมที่เน้นเรื่องส่งออกอย่างเดียว
เน้นส่งออกอย่างเดียว
เราก็จะมาดูเรื่องการนำเข้าด้วย
ครับ
แต่เราไม่ได้ดูนำเข้าสินค้าทุกตัวนะคะ การนำเข้านี้คือการนำเข้าปัจจัยการผลิต วัตถุดิบ เทคโนโลยีที่เกี่ยวเนื่องกับ
ครับ
สินค้าเพื่อการส่งออก
ครับ
นะคะ เพราะนั้นบทบาทของกรมปัจจุบันก็ขยายไปกว้างขึ้น
ครับ
รวมถึงการส่งเสริมผู้ประกอบการไทยให้ออกไปลงทุนหรือวางฐานการผลิตในต่างประเทศด้วยนะคะ
ครับ ทีนี้ผมเรียนถามท่านรองนิดนึงว่าณเวลานี้ถ้าเปรียบการค้าเป็นสงครามการค้านะครับระหว่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็ถือว่าเป็น คนที่อยู่ในเหตุการณ์ใกล้ชิดสถานการณ์ที่สุดนะครับอยากให้ท่านลองช่วยอธิบายนิดนึงว่าสถานการณ์การค้าภาพรวมๆเนี่ยในแต่ละภูมิภาคเนี่ยการต่อสู้การแข่งขันก็ดีนะครับหรือเรื่องมาตรการต่างๆที่แต่ละประเทศเขาปกป้องผลประโยชน์ของเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอุปสรรคนะครับในการที่จะสนับสนุนให้เรามีการเพิ่มมูลค่าการส่งออกอย่างไรครับ
ค่ะก็ แน่นอนค่ะปัญหาทางการค้าระหว่างประเทศเนี่ยที่เป็นมาตรการเรียกว่ามาตรการที่ไม่ใช่ภาษี
ครับ ครับ
นะคะ มีมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรฐานเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
มันมีเรื่องใหม่ๆเรื่องแรงงานการจ้างงานเด็กสิทธิมนุษยชน
ครับ อืม
มันมีไม่สิ้นสุดนะคะ
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับประเทศไหนเนี่ยจะพัฒนาแล้วก็เอามาตรฐานของตัวเองหรือมีอำนาจที่จะเอาสิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยมาวางเป็นกฎเกณฑ์ได้
อืม ครับ
นะคะซึ่งพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องทั้งตั้งรับและ บุกเบิกนะคะ
ครับ
ก็ ในแง่ของกรมเองเนี่ย เรามีสำนักงานในต่างประเทศที่เหมือนเป็นหน่วยหน้าด่าน
ครับ
นะคะ นำเอา ข้อมูลความรู้ต่างๆเนี่ยมาแจ้งกับผู้ผลิต
อืม
หรือผู้ส่งออกให้เตรียมความพร้อม
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยการทำงานของกรมก็จะเปลี่ยนไป นะคะจากการเดิม เราจะมองเหมือนอย่างในอดีตเนี่ยเราจะมองว่าเราทำผลิต OEM
ครับ
ก็คือเราผลิตตามที่คนอยากได้
เป็น supply chain
เป็น supply chain ของเขาแต่ณปัจจุบันเราคงไม่ได้ไปเป็นอย่างนั้นอีกแล้วนะคะส่วนที่ยังเป็น
ครับ อา
OEM อยู่ก็คงยังมีนะคะแต่เราจะ มาโฟกัสหรือว่ามาเน้นกลุ่มที่เรามีศักยภาพมากขึ้นก็คือ
ครับ
การผลิตเพื่อตลาดในภาพรวมเดี๋ยวนี้การแข่งขันยากนะคะเพราะผู้ซื้อในแต่ละประเทศก็จะ
อืม
มีความเป็นปัจเจกบุคคลมีบุคลิกความต้องการเฉพาะตัวเนี่ยแตกต่างกันเราก็จะโฟกัสไปที่ตลาดเฉพาะเขาเรียกว่า
ครับ อา ครับ
niche market
อืม
นะคะกรมก็จะมาเน้นในกลุ่มตลาดเฉพาะกลุ่มเขาเรียก niche market นะคะเช่นคนอินเดียที่มีรายได้มากขึ้นทำงานหรือเป็นวัยรุ่นที่มีสไตล์ของตัวเองหรือว่าพวกที่ทำงานเยอะแต่เวลาน้อยต้องการอะไรที่เร่งด่วนอาหารเฉพาะหรือ
ครับ อา อืม ครับ ครับ
ของใช้ที่เฉพาะที่อำนวยความสะดวกแล้วก็จะมาเน้นในกลุ่มนี้มากขึ้นหรืออย่างญี่ปุ่นก็จะมาเน้นในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์เฉพาะกลุ่ม
ครับ
นะคะ การยกระดับไปสู่ตลาดกลุ่มเป้าหมายนะคะจากเดิมที่เราผลิตเพื่อตลาดทั่วไปเนี่ยก็จะมาเน้นเฉพาะกลุ่มนี้มากขึ้น
ครับ ครับ
กรมก็เข้ามาช่วยในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์
อืม
นะคะในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรผู้ส่งออก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้เพื่อการส่งออกการความรู้เฉพาะตลาดนะคะหรือแม้แต่ความรู้เพื่อการทำธุรกิจออนไลน์ระหว่างประเทศ
ครับ อืม
นะคะ
คือติดอาวุธให้กับผู้ส่งออก
ก็ ใช่ค่ะ
ในเรื่องของ เทคโนโลยีก็ดีหรือแม้กระทั่งกลุ่มเป้าหมายที่ควรจะเข้าไปนะครับอันนี้ก็เหมือนกับเราเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
survey ตลาดให้
ใช่ค่ะ
ก็คือรู้ว่าในแต่ละกลุ่มประเทศที่เราจะเข้าไปคือไม่ใช่เข้าไปแบบสุ่มเสี่ยงนะครับคือไปแบบมีเป้าหมายมีทิศทางนะครับตรงนี้เป็นบทบาทที่ชัดเจนของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็กรมก็ ยังมีการปรับองค์กรภายในนะคะ
อืม
จะมีการทำงานที่เป็นคลัสเตอร์มากขึ้น ก็คือการทำงานที่เป็นคลัสเตอร์เพื่อดู
ครับ
value chain ทั้งระบบ
อา
นะคะหรือว่าการเชื่อมต่อกับ value chain ในต่างประเทศ
อืม
ที่เชื่อมต่อกันมีการลงทุนในลักษณะนั้น
ครับ
นะคะก็จะทำให้การทำงานเราเนี่ยเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าเราควรจะไปบุกไปเจาะที่ตรงไหน
ครับ
นะคะแล้วก็ ผู้ประกอบการเองเนี่ยก็สามารถเข้ามารับบริการได้
อืม
ชัดเจนต้องการข้อมูลด้านไหนอุตสาหกรรมไหน
อา ครับ
นอกจากนี้เรายังมีคลัสเตอร์ของกลุ่ม ประเทศนะคะ
อืม
ซึ่งแตกต่างจากหน่วยงานอื่นที่มีคลัสเตอร์เฉพาะด้านนะคะ
ครับ อา
เราจะมีทั้งคลัสเตอร์อุตสาหกรรมและคลัสเตอร์ประเทศ
ครับ
ก็จะมีการตั้งกลุ่มของศูนย์ ธุรกิจเพื่อ AEC เพื่อการค้าและการลงทุนใน AEC และเอเชีย
ครับ
มากขึ้น ซึ่งก็ถือว่า AEC และเอเชียเนี่ยเป็นโฟกัสใหม่
ครับ
นะคะของศูนย์กลางการพัฒนาหรือว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจโลก
อืม
ก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องของ กฎระเบียบการค้าเป็นอย่างไรจะเข้าไปลงทุนต้องเริ่มตรงไหนนะคะหรือว่าเรามีความพร้อมที่จะเข้าไปทำธุรกิจนี้เนี่ย
ครับ
partner ของคุณคือใคร
อืม
ควรจะผ่านช่องทางไหนทูตพาณิชย์เราเนี่ยจะมี connection ที่ดีกับ
ครับ
ตลาดในท้องถิ่นก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องนี้มากขึ้นนะคะ
ครับทีนี้ประเด็นหนึ่งที่สำหรับ คนไทยหรือนักลงทุนไทยไม่ว่าจะไป
ค่ะ
ทำการค้ากับประเทศอื่นๆนะครับไม่ว่าประเทศเพื่อนบ้านก็ดีหรือในเอเชียหรือในยุโรปต่างๆเนี่ยสิ่งสำคัญก็มักจะเจอปัญหาเรื่องข้อกฎระเบียบไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายนะครับซึ่งบางทีเราไปลงทุนนะครับขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องกฎหมายข้อกฎระเบียบที่ชัดเจนเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้มีความเสียเปรียบไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแข่งขันหรืออาจจะทำให้
ค่ะ
ไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะเข้าไปลงทุนตรงนี้ไม่ทราบว่าทางกรมส่งเสริม
ค่ะ ทางกรมก็
มีการให้ความรู้กับผู้ที่จะไปลงทุน
ค่ะ นอกจากให้ความรู้แล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่าผู้ประกอบการไทยไปเจออุปสรรคปัญหาทางการค้าที่เรียกว่าเขาเรียกว่ามาตรการที่ไม่ใช่ภาษี
ครับ
นะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งกรม เรามีการประสานงานกับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ
อืม
หน่วยงานต่างๆมีคณะกรรมการด้านการส่งออกที่จะมาดูในภาพรวมทั้งหมด
ครับ ครับ
และมีการทำงานร่วมกัน หน่วยงานภาครัฐเนี่ยต้องเรียนว่ามีการบูรณาการการทำงานที่เชื่อมโยงต่อเนื่องกันอยู่แล้วนะคะในการร่วมกันแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วย
ครับ อา ครับ
ผู้ประกอบการที่เจอปัญหาอุปสรรคข้างนอกนะคะ
ครับเพราะตอนนี้ถ้ากรณีของ AEC เนี่ย หลายๆคนก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศนะครับโดยเฉพาะเรื่องการลงทุนหรือการค้านะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
บางคน สินค้าเราคุ้นเคยกับกฎหมายที่เราใช้ในประเทศอยู่แต่ถ้าไปอีกประเทศหนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้สินค้าที่จะเอาไปสู่ใน AEC นะครับแม้ว่าจะเป็นตลาดใหญ่นะครับแต่ถ้าเจอปัญหาเรื่องอุปสรรคทางด้านกฎหมาย
ค่ะ
มันก็จะทำให้การแข่งขันนะครับใน AEC ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่มีความเท่าเทียมกันเท่าที่ควรนะครับ
ในส่วนนี้เนี่ยกรมกำลังรวบรวม ข้อมูลเหล่านี้อยู่นะคะ
ครับ
โดยจะรวบรวมทั้งจากทูตพาณิชย์ของเราในต่างประเทศ
อืม
และกำลังพิจารณาว่าเราจะช่วยเหลือ ผู้ประกอบการอย่างไรที่จะเข้าไปลงทุนได้จริงๆเนี่ย
ครับ
อาจจะมีการว่าจ้าง ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย
ครับ
ที่ปรึกษาทางด้านการค้าหรือด้านการตลาด
ครับ
ขึ้นนะคะเพื่อให้ความช่วยเหลือจริงๆแล้วกรมเนี่ยมีบริการเขาเรียกว่าศูนย์ข้อมูลศูนย์บริการนะคะ
อืม
ตอบข้อซักถาม 1169
อ๋อมีฮอตไลน์
ฮอตไลน์เพราะฉะนั้น
1169 นะ
ข้อมูลที่ถามเข้ามาใน 1169 เนี่ยเรานำมาขยาย นะคะเขาเรียกว่าข้อมูลนั้นเนี่ยถ้าเป็นข้อมูลที่เรามีอยู่เดิมเราก็จะอัปเดต
ครับ
นะคะถ้าข้อมูลใหม่ที่เรายังไม่มีเราก็จะดำเนินการหาข้อมูลนั้นนะคะ
ครับ
ตอนนี้กำลังร่วมมือกับหลายหน่วยงานทีเดียวนะคะ
ครับ
ทั้งภาครัฐและเอกชนมีการทำงานร่วมกับสถาบันการค้าต่างๆ
อืม
เพื่อรวบรวมข้อมูลแล้วก็
ครับ
เป็นการทำงานที่ต้องการ ทำเพื่อ ตามความต้องการของเอกชนจริงๆนะคะ
อืมครับ
ภาครัฐเนี่ยมันทำงานได้หลายอย่างนะส่วนหนึ่งคือเราทำเพราะเราคิดว่าเราควรจะทำอีกส่วนหนึ่งคือทำตามความต้องการของเอกชน
ครับ
กรมจะทำงานโดยประสานใกล้ชิดกับเอกชนมีการหารือกันทุกเดือนนะคะเป็นรายกลุ่มสินค้าเพราะฉะนั้นเราก็จะรับรู้ปัญหาอุปสรรคต่างๆและนำมาแก้ไขตลอดเวลาค่ะ
ครับ ครับพูดง่ายๆก็คือต้องรู้ทั้งเขารู้ทั้งเราด้วย
รู้เขาและรู้เราใช่ค่ะ
ดังนั้นการค้าเราก็ไม่สามารถที่จะไปสู้เขาได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโจทย์ที่ทางหลายๆฝ่ายนะครับซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็พยายามช่วยกันขับเคลื่อนนะครับเพื่อทำยังไงถึงเราจะไปแข่งขันกับเขาโดยที่
ค่ะ ค่ะ
อย่างสง่าผ่าเผยนะครับไม่มีความลักลั่นกันมากเกินไปนะครับครับเอาละครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตพักอีกสักครู่หนึ่งนะครับยังมีอีกหลายประเด็นนะครับที่ต้องคุยกับท่านต่อนะครับ
ค่ะ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนเกษตรกรไทย เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ SK 999 สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับก็สักครู่ก็คงได้คุยกันไปถึงแนวทางต่างๆของทางท่านรองได้เกริ่นเอาไว้นะครับทีนี้ส่วนหนึ่งที่อยากจะโฟกัสเป็นจุดๆไปเลยนะครับว่าในอนาคตปี 2556 นี้นะครับกลุ่มโซนไหนเป้าหมายที่เรา target ที่เราจะเข้าไปและมีความเป็นไปได้ที่เราจะสามารถ take order เรื่องการส่งออกสามารถที่จะขยายมูลค่าการส่งออกทำให้ไปสู่เป้าหมายที่ สอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้นตรงนี้อยากเรียนถามท่านรองว่า
ค่ะ
กลุ่มประเทศไหนนะครับที่อยู่ในใจท่านคิดว่าตอนนี้โอกาสและความหวังเริ่มเห็นแสงสว่างลำไรแล้วนะครับ
ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะแน่นอนเอเชียเนี่ยถ้า
ครับ
scale down ลงมาเนี่ยก็ต้องอาเซียน
ครับ
นะคะอาเซียนเนี่ยเราจะในอดีตเนี่ยเวลาเราไปจัดกิจกรรมในอาเซียนเนี่ยเราจะจัดกิจกรรมที่เป็นทั้ง B2B ก็คือธุรกิจต่อธุรกิจ บวกด้วย B2C
ครับ
นะคะก็คือเราเอาของเอกชนไทยอาจจะบางรายอยากจะทดลองขายปลีกเราก็ให้ขายปลีกนะคะ
ครับ
แต่นับจากนี้ไปกิจกรรมของกรมจะเน้นในเรื่องของการ เจรจาธุรกิจมากขึ้น
ครับ
ก็คือเป็นการทำงานในเชิงรุกนะคะ ตลาดที่ตอนนี้เรียกว่าบูมมากๆก็คือพม่า
อืม
นะคะเพราะพม่าเนี่ยมีทั้งวัตถุดิบ และเป็นตลาดที่กำลังซื้อกำลังเติบโตนะคะตลาดใหญ่ของเราอินโดนีเซีย
ครับ ครับ
แน่นอนเรามีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาก
อืม
นะคะแล้วก็จะมีการจัดคณะผู้แทนการค้าก็คือการทำงานเราจะไม่ได้อยู่ตั้งรับหรือว่าจัดกิจกรรมเดิมๆอีกแล้ว
ครับ ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์
นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ออกไปรุกมากขึ้น
ครับ
อาจจะเป็นคณะเขาเรียกว่า Goodwill ก็คือคณะของผู้บริหารระดับสูงเพื่อ
อืม
จะได้ จากข้างบนแล้ว top down ลงมานะคะกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เจาะตลาดเลยนะคะอันนี้หรือว่าเมื่อข้างบน
ครับ ลงพื้นราบ
top down ลงมาแล้วก็เจาะตลาดล่าง
ครับ
จะเป็นการทำงานที่เป็นเขาเรียกซีรีส์ของ activity
ครับ
ก็คือ ไป1แล้วจะมี2 3 4ตามมาด้วย
อืม
นะคะแล้วก็จะเน้น การทำงานที่ เน้นในเรื่องของ quality เรื่องของคุณภาพ
ครับ
ต่อไปนี้สินค้าไทยเราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพใครนึกถึงประเทศไทยนึกถึงคุณภาพ
ครับ
นะคะนึกถึงความเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพเพราะฉะนั้น ตลาดมันก็จะเปลี่ยนไปเพราะทุกวันนี้ทุกคนก็จะ
ก็คือ อืม
รักษา
ครับ
สุขภาพนะคะมี conscious ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องอะไรมากขึ้นก็จะไปเน้นตรงนี้นะคะเอเชียอินเดีย
ครับ ครับ
ตลาดที่เรา เรียกว่าต้องบุกจริงๆนะคะ
อืม
เราปัจจุบันเนี่ยเรามีสำนักงาน3แห่งในอินเดีย
ครับ
นะคะ ต่อไปก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ ทางกรมกำลังพิจารณาว่าเราควรจะขยายที่ไหนนะคะ ในยุโรป
ครับ
ในอเมริกาซึ่งตลาดกำลังลดลงเนี่ยหรือว่ากำลังซื้อลดลงหรือในสหภาพยุโรปซึ่งกฎหมายกฎระเบียบเนี่ย
อ่า ครับ
เหมือนกันหมดแล้วนะคะก็อาจจะมีการ
อ่า
relocate
ครับ
ก็คือการปรับเขาเรียกว่าปรับกระบวนยุทธในการตลาดเรื่องบุคลากรอาจจะมาทุ่มในส่วนของ
ครับ
ที่ต้องทำงานมากขึ้น
อันไหนไม่ work ก็ถอนมาหน่อย ถอนไปทุ่มในส่วนที่มันมีความเป็นไปได้
ทุ่มในส่วนที่ต้องการมากขึ้นหรือว่าที่เอกชน
ครับทีนี้ผมเรี ยนถามท่านนิดนึงกรณีของอินเดียเนี่ย
นั่นมากขึ้น
ที่มันอาจจะยังเข้าไปขยายตลาดได้ไม่เต็มที่เนี่ยส่วนหนึ่งเพราะว่ามันยังมีข้อขัดข้องเรื่อง
ค่ะ
FTA อยู่หรือเปล่า มีส่วนไหมฮะ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ
จริงๆแล้ว FTA เป็นเรื่องของการเพิ่มความสะดวกการลดอุปสรรค
ครับ
จริงๆ FTA เนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำคู่กันไป
ครับ
เรื่องการตลาดเราก็บุกมาตลอดนะคะแต่ว่าอินเดียเนี่ยระยะหลังจะเห็นการพัฒนารวดเร็ว
อ่า อืม
มีกลุ่มของผู้ที่เขาเรียกว่ารายได้ เศรษฐีใหม่อะค่ะ
เศรษฐีเกิดใหม่
เศรษฐีเกิดใหม่เยอะมากกลุ่มนี้เนี่ย
อ่า
ซื้อทุกอย่าง นะคะขอให้เป็นสินค้าดีคุณภาพดีดีไซน์ดีแล้วก็เป็นกลุ่มที่
ครับ
เขาเรียกว่าใช้ บริโภคนิยมเพื่อแสดงถึงฐานะตัวเองสถานะที่เปลี่ยนแปลงไปกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เหมาะสมกับสินค้าไทย
ครับ อืม ครับ
นะคะซึ่งเรากำลังบุกขยายมากขึ้น
ดูมี สัญญาณดูแล้วเป็นยังไงบ้างของอินเดียนะครับถ้าสรุปว่าปี
การส่งออก
ที่ผ่านมากับปีนี้เนี่ยเรามีเห็นเริ่มเห็นสัญญาณเริ่มความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ
อินเดียสนใจ Thaitrade.com
อ๋อ
นะคะ
ครับ
คนอินเดียเข้ามาดูใน Thaitrade.com เยอะนะคะ
ครับ
แล้ว Trade India ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำเรื่อง e-commerce เหมือนกันเนี่ยอยากจะลิงก์เราแล้วกับเขา
อ่าฮะ ครับ
นะคะก็ approach ทางกรมมาซึ่งเราก็จะ
ครับ
กำลังหารือเรื่องกันจะเป็นพันธมิตรกันเพื่อให้ผู้ขายของไทยเนี่ยเข้าไปขายในอินเดีย
ครับ
Trade India ในขณะที่ Trade India อาจจะ
อืม
เราจะมีการแลกเปลี่ยนแล้วก็ มีการคัดคุณภาพของผู้ค้านะคะอันนี้ก็เป็น
ครับ
สัญญาณอันหนึ่งนะคะ
ครับดูแล้วจะสดใสไหมปีนี้
แล้วก็ สดใสค่ะหลังจากที่ท่านนายกไปเยือนอินเดียนี่ก็เกิด
ครับ ครับ
กิจกรรมตามมานะคะแล้วเราจะมี
อ่า
mission ในเรื่องของสินค้าอาหารผักผลไม้ไปเจาะตลาดในอินเดียเร็วๆนี้
ครับ ครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ เรียกว่า จาก top จากระดับ
อืม
สูง
top down
ค่ะแล้วก็
ครับ
ในกลุ่มของกิจกรรมต่างๆก็จะตามมานะคะ
ครับอันนี้ส่วนหนึ่ง ไปดูอีกฝั่งหนึ่งของจีนนะครับเนื่องจากเวลาน้อยนะครับจีนตอนนี้สรุปสถานการณ์การค้าระหว่างไทยจีนเนี่ยมีแนวโน้มเป็นยังไงเรา
ค่ะ
เสียเปรียบได้เปรียบเขาอย่างน้อยอย่างมากน้อยแค่ไหน
การค้าไทยจีนขยายตัวทุกปีนะคะเป็นตลาดที่เติบโตเร็วมาก
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ เส้นทางการขนส่งจากไทยเนี่ย corridor ต่างๆเนี่ยจีนกับไทยเนี่ยการเดินทางขนส่งทางรถเนี่ยสะดวกมากแล้วก็
ครับ อืม
จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นจีนสร้างทางรถไฟมาเชื่อมต่อกับทางสายเอเชียแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้การค้าขยายตัวไม่ต้องขนส่งไกลอีกแล้วจากนี้เดินทางอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องของโลจิสติก
อืม
ที่ทางกรมพยายามเข้าไปจับ match กันนะคะ
ครับ
จัดเจรจาธุรกิจจัดให้พบกันระหว่างผู้ที่ทำโลจิสติกกับผู้ที่ประกอบธุรกิจ
ครับ
นะคะอันนี้ก็จะส่วนหนึ่งช่วยทำให้การค้าคล่องตัวขึ้น
อืม
เรามีสำนักงานที่เปิดใหม่หลายแห่งนะคะ พวกนี้เนี่ยก็จะจัดกิจกรรมตอนนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ย สำนักงานเราในจีนจะทำงานใกล้ชิดอย่างมากกับสถานกงสุลของไทยหรือสถานทูตไทยในแต่ละประเทศก็มีการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะแนะนำอาหารไทยสินค้าไทยหรือว่าจัดกิจกรรมเชิงรุก
อืม ครับ
การทำงานร่วมกับมณฑลการทำงานร่วมกับจังหวัดมีการสัมมนาเดินเส้นทางนะคะจับแนะนำสินค้าไทยด้วยการสัมมนาเฉพาะกลุ่มนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเชิงรุกที่เราทำมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม ครับ ครับ คือที่เท่าที่ทราบมาอย่างของจีนเนี่ย <coughs> เราอาจจะต้องเสียเวลานะครับในการที่จะต้องไปทำโรดโชว์บ่อยๆก็เท่าที่ทราบเห็นก็มีโครงการหนึ่งเห็นที่ทำเรียกว่าไทยทาวน์หรืออะไรไหมครับตอนนี้มีอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างอะไรบ้างหรือยังครับ
ค่ะ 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 ก็ไทยทาวน์เนี่ย
ครับ
อยู่ที่ความพร้อมของภาคเอกชนด้วยนะคะ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นการร่วมมือระหว่าง ผู้ประกอบการไทยกับ ผู้ เขาเรียกว่าผู้ประกอบการจีน
ผู้ประกอบการจีน ครับ
นะคะก็จะมีสินค้าไทยเข้าไปซึ่งจีนเนี่ยเขาอยากให้เราเข้าไปมากขึ้น
ครับ อืม
เนื่องจากเวลาที่ต้องการสินค้าแล้วสามารถ รับสินค้าได้ทันทีนะคะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าวิธีการหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่จะเข้าไปเจาะตลาดและเข้าไปถึงผู้ซื้อ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้หันไปดูทางโซน <coughs> ตลาดเก่าบ้างนะครับอย่างยูโรโซนตอนนี้อันไหนสินค้าประเภทไหนที่คิดว่ายังพอไปได้นะครับคิดว่ายังพอที่จะ
ค่ะ
เสริมสร้างศักยภาพมูลค่าการส่งออกนะครับให้กับประเทศได้นะครับ
ค่ะ เวลาที่คนเรามีเงินน้อยลงเนี่ย
อา
นะคะเราอาจจะลดการบริโภคสินค้าฟุ่มเฟือย แต่ที่แน่ๆทุกคนต้องทานอาหาร
ครับ
นะคะต้องบริโภคสินค้าแล้วทุกคนก็จะมีความระมัดระวังเรื่องสุขภาพมากขึ้น
อืม
นะตลาดที่ไปได้ดีแน่ๆเนี่ยคืออาหาร
ครับ
สินค้าอาหารกระป๋องของไทยหลายตัวนะคะ
ครับ
ยอดขายสูงขึ้นในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดีคือคนไม่ทานนอกบ้านนะคนก็จะมาทานอาหาร
อืม ครับ
ซื้อมาปรุงภายในครัวเรือนก็จะซื้ออาหารสำเร็จอาหารแช่แข็ง
ครับ
อาหารปรุงพร้อมทานนะคะเรื่องโครงการ
ครับ
เรียก Kitchen of the World หรือว่าโครงการครัวไทยสู่โลก
อืม
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราพยายาม
ครับ
ดำเนินการต่อเนื่องนะคะ ส่งเสริมอาหารรักษาคุณภาพ
ครับ
สร้างมาตรฐานต่างๆนะคะ
ครับ
แล้วก็บุกเข้าไปสู่ตลาดใหม่ๆ ก็คือผู้บริโภคกลุ่มใหม่ๆ
ครับ
นำ อาหารไทยเข้าไปปรับใช้ในวิถีชีวิตการบริโภคประจำวันของเขามากขึ้น อันนี้ก็เหมือนการทำงานการตลาดเชิงแทรกซึมนะคะ
คือการบริโภคยังจะต้องดำเนินต่อไปอยู่ที่ว่า
ใช่ค่ะ
สินค้าที่จะตอบสนองการบริโภคที่อาจจะ ลดมูลค่าลงมาก็คือราคาจะต้องเป็นราคาถูกกว่าสินค้าที่อาจจะมีราคาแพงตัวนี้ก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับ
ยังไปได้ดีค่ะ
ครับทีนี้
จริงๆแล้วราคาเราไม่ลดลงเลยนะคะ
นะ
ราคาเรามีแนวโน้มเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะว่าเราแข่งขันได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
คนก็จะซื้อเรื่องมาตรฐาน
คู่แข่งยังไม่น่าไม่มาก
คู่แข่งยังไม่มีมากค่ะแต่ไม่น่ากลัวเพราะว่ามาตรฐานเราดีนะคะก็อยากให้ผู้ประกอบการไทยรักษาคุณภาพ
ไม่น่ากลัว อืม ครับ ครับ
ในส่วนนี้ไว้นะคะ
ทีนี้ขออีกอันหนึ่งแล้วกันของอเมริกานะครับ
ค่ะ
อเมริกาก็ หลังจากผ่าน วิกฤตหน้าผาการคลังไป ก็ ดูจะมีความหวังขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาที่เขาต้องสะสางอีกหลายเรื่องนะครับเรื่องหนี้สินต่างๆในประเทศเขาแต่ว่าในส่วนของการส่งออกนะครับการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ย
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็น้ำหนักยัง ค่อนข้างสูงอยู่
ยังไปค่อนข้างสูงค่ะ
ครับ
ก็ปีที่ผ่านมาคือปีที่ผ่านมาคาดว่า
ครับ
น่าจะเป็นบวกนะคะ
อืม
แล้วก็จากข้อมูลของทูตพาณิชย์เราในอเมริกาเนี่ยคาดว่าปีหน้าเป็นบวกค่อนข้างเยอะด้วย
ครับ
นะคะ อาจจะได้ถึง 5
อืม
นะคะ
ในถึงปีนี้นะฮะ
ปีนี้ 2556 เนี่ย
ปี 56
จากการประมาณการเบื้องต้นนะคะ
ครับ
คาดว่าน่าจะไปได้ถึง 5% นะคะเพราะฉะนั้นตลาดยังไปได้ดี
อืมครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ เศรษฐกิจโดยภาพรวมเนี่ย ดูแล้วมีสัญญาณเป็นบวก นะคะ
หมายถึงด้านส่งออก
สัญญาณเศรษฐกิจภายในประเทศ
ออกไปในประเทศ
มีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นบวก
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็การส่งออกก็น่าจะไปได้ดีในตลาดอเมริกาค่ะ
ครับ ก็ถ้ามันบวกด้วยกันทั้งสองฝ่ายก็จะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจก็คงจะเห็นตัวเลขที่มันมี มากกว่าที่หลายหลายคนคาดกันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้สุดท้ายนะครับสิ่งที่ทาง กรมส่งเสริมมีความกังวลนะครับในเรื่องของการที่จะต้องเข้าไปส่งเสริมภาคเอกชนนะครับในการขยายตลาดต่างๆเนี่ยมีเรื่องอะไรที่น่าห่วงบ้างครับ
ค่ะ ก็เรื่องของ มาตรฐานสินค้านะคะ
มาตรฐาน
เรื่องของ เขาเรียกว่าการคิดอะไรใหม่ๆนะคะ การสร้างนวัตกรรม การนำเทคโนโลยีมาใช้นะคะ
ครับ
เรื่อง Thaitrade.com ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะช่วยลดต้นทุนคือการแข่งขันต้องแข่งขันด้วยต้นทุน
ครับ ครับ
ด้วยคุณภาพ ด้วยเวลาที่รวดเร็วนะคะ
อืม
แล้วก็การรอบรู้อยาก
ครับ
สร้าง แรงกระตุ้นนะคะให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยลองแสวงหาตลาดใหม่ๆนะคะกรมก็จะมีมาตรการใหม่ๆเนี่ยเข้ามาสนับสนุนมากขึ้นนะคะในกลุ่มของ
ครับ ครับ ครับ
SME ก็เช่นเดียวกันนะคะ
อืม ครับ
ก็อยากให้กำลังใจ
ครับอันนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็น
นะคะ
สิ่งที่กรมส่งเสริมนะครับก็พยายามทุ่มเทนะครับสรรพกำลังทุกด้านนะครับที่จะทำหาหนทางยังไงที่จะ เปิดแสวงหาช่องทางทางการตลาดนะครับเพิ่มมูลค่าการส่งออกนะครับให้มากที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็อยู่ที่ภาคเอกชนนะครับหมายถึงผู้ประกอบการจะต้องดูแลรักษาเรื่องคุณภาพนะครับจะต้องหานวัตกรรมใหม่ๆนะครับสร้าง branding ของตัวเองให้เป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับเชื่อถือนะครับได้รับมาตรฐานนะครับจากสากลนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวเลขส่งออกนะครับผมคิดว่าคุณผู้ชมอย่าไปคาดหวังว่าภาครัฐจะทำยังไงให้ตัวเลขมันขยับขึ้นมาเท่านั้นเท่านี้นะครับ กลไกสำคัญจริงๆนะครับก็คือภาคเอกชนนะครับจะต้อง ทำงานกันหนักขึ้นนะครับในยามสถานการณ์อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่ตัวเลขการส่งออกจะเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมว่าคุณผู้ชมต้องไป ให้ความสนใจกับทางภาคเอกชนนะครับเพราะว่าภาครัฐนี่เป็นเพียง หน่วยงานที่คอยเอื้ออำนวยความสะดวกเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็หลายๆเหตุปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นก็คง น่าจะพอสังเขปนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่จะได้ข้อมูลจากท่านรองอัมพวันพิชาลัยนะครับ ครับวันนี้ก็เวลาก็คงหมดนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับผมแล้วก็ท่านรองอัมพวันพิชาลัยนะครับรองส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับ คงต้องลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ